ตามความคิดถึงและเสียงเรียกร้องที่อัดแน่นมานานถึง สอง ปีเต็ม
สองปีอะทุกคนสองปีสองปีฉันกำลังจะได้บินไปต่างประเทศ
ต้อนรับหน้าร้อนเดือนเมษายนนี้กับรายการในตำนานที่กำลังจะกลับมา รายการที่แม้แต่เจ้าของช่องก็รอคอย
ในที่สุดเราก็ได้ท่องโลกแล้ว เรากำลังขี่อูฐกันอยู่
กับซอฟท่องโลก ดูไบซีรีส์มหานครแห่งความหรูหราและทะเลทรายที่กว้างสุดลูกหูลูกตา กับความเป็นที่สุดในโลก
ใครจำตึกนี้ได้ไหมในหนัง Mission Impossible อ่ะที่ทอมครูซเขาไปแปะนอกกระจกอ่ะ สูงมาก สูงที่สุดในโลก เคยเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ห้างมันใหญ่จริง จนตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วอ่ะเรายังหาทางออกไม่ได้
ท่องเที่ยวไปในโลกอนาคตกับงาน World Expo สองพันยี่สิบ
อ้าวงงดิทำไมปี สองพันยี่สิบสองแล้วงานเป็นปี สองพันยี่สิบ มันไปดูในคลิปนะ
พบกับอาหารแปลกและผลไม้ประหลาด
มะพร้าวที่นี่หน้าตาประหลาดมาก อินทผลัมกับนมอูฐ
ติดอยู่กลางทะเลทรายรกร้างหนึ่งวัน ความลับของดินแดนอาหรับ
With tax free life.
หลงทางในเมืองที่ไม่เคยไปมาก่อน
ตอนนี้หาทางออกไม่ได้อะ
พึ่ง พึ่ง
เดี๋ยวเธอเรากลัวความสูง
กลัวจนต้องร้องขอชีวิต ซอฟท่องโลก พบกันทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงทาง YouTube ช่องซอฟปอม บอกเลยว่าห้ามพลาด